อนาคตความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือถือเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ถูกจับตามองจากประชาคมโลกหลังจากโดนัลด์ทรัมป์พยายามโอนอ่อนผ่อนตามความต้องการของคิมจองอึนตลอด 4 ปีที่ผ่านมาจนนำไปสู่การจัดประชุมสุดยอดผู้นำเกาหลีเหนือสหรัฐถึง 3 รอบแม้ว่าจะไม่เห็นผลที่เป็นรูปธรรม คำถามคือการคว้าชัยชนะของโจไบเดนในการเลือกตั้งครั้งนี้จะส่งแรง
Good afternoon.
กระเพื่อมไปถึงการ
I want to thank Carnegie Mellon
ดำเนินนโยบายต่อเกาหลีเหนือในอีก 4 ปีข้างหน้าอย่างไร
for providing this space.
First 2 or 3 months,
สิ่งที่น่าจะช่วย สะท้อนให้เห็นแนวคิดของไบเดนต่อ
there was a very dangerous
You have not released a single solitary year of your tax return.
เกาหลีเหนือได้ดี ที่สุด คือคำพูดในการประชัน วิสัยทัศน์รอบ สุดท้ายเมื่อวันที่
What is it? We're
23 ตุลาคม
learning to live with it.
Energy independent for the first time.
ในการ ประชันวิสัยทัศน์หัวข้อความ
We don't need all of these countries that we had to fight war over.
มั่นคง แห่งชาติ โดนัลด์ทรัมป์เปิด เผยว่าบารักโอบามา เคยพูดถึงเกาหลีเหนือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของสหรัฐ
Morning, everybody. I was in the hospital.
แต่การนั่งเก้าอี้ ผู้นำประเทศตลอด
I had it,
4 ปีของเขา
and I got better. And
ได้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้นำเกาหลีเหนือโดยไม่ต้องก่อสงคราม
You have not released a single solitary year of your tax return.
ขณะที่ไบเดนโจมตีว่าทรัม ป์ให้ความ ชอบธรรมเกาหลีเหนือและสร้างมิตรภาพกับอันธพาลอย่างคิมจองอึน นอกจากนี้ยังปล่อยให้เกาหลีเหนือพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธจนสามารถยิงได้ไกลถึงแผ่นดินสหรัฐ
Position where we're going to see to it
สาเหตุ ที่ทำให้ไบเดนมี ท่าทีแข็งกร้าวมาจากการมองว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคาม
that we're going to take 4 million existing buildings and 2 million existing homes and retrofit them so they don't leak.
นับตั้งแต่นั่ง เก้าอี้รองประธานาธิบดีในยุคของโอบา มา เนื่องจากในขณะนั้นเกาหลีเหนือทดสอบขีดความสามารถของอาวุธนิวเคลียร์มากถึง 4 ครั้ง ท่าทีของเกาหลีเหนือยิ่งตอกย้ำว่านโยบายความอดทนทางยุทธศาสตร์ของโอบามาเพื่อให้เกาหลีเหนือกลับมาสู่โต๊ะเจรจาใช้ไม่ได้ผล ขณะที่แนวทางของทรัมป์ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการปลดอาวุธนิวเคลียร์
ผมว่า มันมีแต่ฟอร์มแต่ไม่มี content
อืม
คือมีรูปแบบสวย โอ้โห ไปจับมือมี summit
มีสีสันนะครับ
มีสีสันแล้วถ้าเป็นสื่อเนี่ยอย่างที่บอกพาดหัวข่าวสื่อสนุกมาก
ครับ
นะครับเพียงแค่รูปทรัมป์จับมือกับคิมจองอึนครั้งแรกเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่ของโลกแล้วล่ะ แต่ตัวเนื้อหาเนี่ยผมว่ามันน้อย ใครที่คาดหวังว่าทรัมป์เจอกับคิมแล้วเนี่ยโครงการอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือเนี่ยมันจะถูกอย่างน้อยลดระดับลงบ้าง ผมว่าไม่ใช่นะ ในช่วงไม่นานที่ผ่านมา
นโยบายของไบเดนต่อเกาหลีเหนือมีแนวโน้มที่จะหันมาให้ความสำคัญกับกระบวนการแก้ปัญหาทางการทูตเพื่อปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างเป็นรูปธรรม วิธีการนี้อาจเป็นการเจรจาในระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานควบคู่กับการใช้มาตรการลงโทษการกระทำยั่วยุต่างๆของเกาหลีเหนือ เริ่มตั้งแต่การกลับมาจัดการซ้อมรบร่วมขนาดใหญ่กับเกาหลีใต้ การส่งกำลังพลไปประจำการในเกาหลีใต้ไปจนถึงการใช้มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่และการยกระดับมาตรการเดิมเพื่อทำให้เกาหลีเหนืออ่อนแอลง
And your family's hurting badly.
อีกสิ่งที่ หลายฝ่ายจับตามองคือเกาหลีเหนือจะกระทำการยั่วยุ
If you're making less than, if you're a middle-class family,
ผู้นำสหรัฐคนใหม่หลัง
you're getting hurt badly right now.
รับตำแหน่งหรือ ไม่ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ชาติเกาหลีใต้ มองว่าการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อยั่วยุมีแนวโน้มจะเกิดขึ้น
Else
ขณะที่โจเซฟยูน
North Koreans are watching those transitions.
อดีตผู้แทน พิเศษสหรัฐด้านเกาหลีเหนือ
Between people who want to see.
ยังไม่พบสัญญาณการกระทำยั่วยุ นอกจากนี้ยังให้เหตุผลว่าเกาหลีเหนือมีปัญหาภายในมากมายต้องเร่งแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับโควิด -19 ปัญหาเศรษฐกิจ รวมทั้งการฟื้นฟูประเทศที่ได้รับความเสียหายจากไต้ฝุ่นไมสัก ไม่เช่นนั้นอาจบั่นทอนเสถียรภาพของตระกูลคิม ไม่ว่าเกาหลีเหนือจะเดินเกมยั่วยุผู้นำสหรัฐคนใหม่ซ้ำรอยการยั่วยุโดนัลด์ทรัมป์เมื่อ 4 ปีที่แล้วหรือไม่
Fastest growing industry in America
แต่โจทย์ ท้าทายสำคัญคือการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือของไบเดนจะเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหน
is the electric, excuse me.
เนื่องจากการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจในมุมมองของเกาหลีเหนือกับสหรัฐมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่ยังไม่รวมถึงประเทศอื่นในภูมิภาคที่ล้วนแต่เป็นผู้เล่นสำคัญ และมีส่วนในการปลดอาวุธนิวเคลียร์ด้วยเช่นเดียวกัน พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก ไทย PBS รายงาน